สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดของที่เราได้มาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ไปครั้งนี้นะคะ เราได้ไปเที่ยวเมืองอาเรนเดลของอานาแล้วก็เอลซ่าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ของฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ มีชื่อว่า
World of Frozen ค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้เข้าไปเที่ยวจริง ๆ กันได้ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะคะ เตรียมแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันเลย พอดีว่าบ้านเรานะคะ เข้าไปในรอบพิเศษมา ก็เลยได้เข้าไปก่อนเปิดนะ เราก็เลยได้ของต่างๆนะคะ ที่ขายอยู่ในโซนนั้น เอามาให้ทุกคนดูก่อน
นี่ค่ะ
นี่มีกล่องสมบัติเอลซ่าอันนาด้วย
ฉันอยากเปิดอ่ะ
เรายังไม่ได้เปิดเลยอะเรานี่คือแบบว่าตั้งใจเอามาเปิดพร้อมทุกคนนะคะ
เปิดกันเลยค่ะ เปิดกันเลย
เดี๋ยวดี
ฉันอยากเปิด โห อันนี้นะคะกรูเอลาเดวิล
ทั้งหมดนี้นะคะคือของที่เราได้มาในทริปนี้นะคะ ส่วนแก๊งที่คาดผมทั้งหมดนี้นะคะ คือที่คาดผมที่เราพกไปเพื่อเอาเข้าไปเที่ยวค่ะ
เยอะมาก
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่จะทำวิดีโอรีวิวที่คาดผมของดิสนีย์แลนด์ทุกอันที่บ้านเรามีนะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะยังมีมากกว่านี้อีก
ดูกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะเราจะเริ่มจากอะไรดีอะ
ฉันอยากเริ่มจากอันนี้อะ
งั้นเราเริ่มจากของทุกอย่างที่เป็นโซน Frozen ก่อน
ทุกคนเปิดพร้อมกันกับอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้
จ้าเปิดได้เลยจ้าครั้งนี้เราพักกันที่โรงแรม Disney Explorer Lodge นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยว่าในโรงแรมเราได้อะไรมาบ้างนะ ครั้งนี้บ้านเราได้เข้าไปในโซนพิเศษนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปในฐานะของ Content Creator สมาชิกกลุ่มเรานะคะ ก็จะห้อยบัตรแบบนี้กันทุกคนนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เขามีกระเป๋าที่มาต้อนรับเรานะคะ เป็นของขวัญจาก World of Frozen นะ ในกระเป๋าก็คือมีเหล่าของพวกนี้นี่แหละค่ะ จะบอกว่ากระเป๋าน่ารักมากเลยอะ
เขียนว่าอะไรเหรอคะ
World of Frozen แล้วก็มีเงานะคะของเอลซ่า โอลาฟ อันนา คริสตอฟ แล้วก็สเวน ส่วนด้านหลังนะคะเป็นลายเมืองเอเรนเดล มีสองหูนะ มีหูสั้นกับหูยาว
ค่ะ เรามาเปิดอันนี้กันเลยไหม
นี่หูยาว นี่หูสั้นได้ค่ะ แวบแรกที่เข้าไปใน World of Frozen เฌอแตมรู้สึกไง
ว้าว
ว้าวเรื่อง
เราว่ามันสวยมากเลยค่ะ
สวยมากแล้วดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ เดินไปเราก็จะเจอลานน้ำพุนะเหมือนในการ์ตูนเลย ตึกอาคารต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของเมืองเอเลนเดลนะคะ ที่ต้องมีแน่ๆคือมีปราสาทของอันนา แล้วก็ปราสาทน้ำแข็งของเอลซ่ากล่องนี้จะเป็นกล่องอะไรแม่เรียกว่าเป็นกล่องสมบัติเอลซ่าอันนา
เปิดกันเลยค่ะ
ว้าวอะไรอะเฌอแตมมีตราประทับด้วย ตราประทับเอลซ่านะคะ เพราะว่าเป็นรูปเกล็ดหิมะ แล้วข้างในมีอะไรอะนี่นะคะโปสการ์ดหลายแผ่นมากเลยอะ
แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะ
โปสการ์ดด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะเรามีหลายแผ่นมากแม่ว่าเนี้ยเราเขียนให้เพื่อนก็ได้นะถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเป็นแฟนคลับเอลซ่า Frozen นะคะหรือจะเก็บเป็นที่ระลึกก็คือดีมาก อันนาเอลซ่าตอนสร้างโอลาฟด้านบนนะคะที่เป็นซองตัวนี้ก็คือใส่สติกเกอร์ที่เฌอแตมให้ดูไปแล้ว
โอเคค่ะลองกันเลยค่ะ
<gasps> สวยนี่นะคะปั๊มออกมาแล้วเป็นแบบนี้ต้องไปซื้อหมึกสีฟ้า สีดำก็สวยนี่คือปั๊มสีดำค่ะเราก็มีตาประทับเข้าเมืองแล้วต่อไปก็คืออันนี้นะคะเป็นโปสการ์ดเหมือนกันแต่อันนี้เป็นแบบแยกแผ่นมาซึ่งโปสการ์ดที่แยกมาเนี้ยค่ะจะไม่ได้มีอยู่ในเซตนี้นะแล้วก็มีความพรีเมียมกว่าเล็กน้อยตรงที่เขามีความเงาของเส้นของสีนะคะรูปนี้เป็นรูปที่ตัวการ์ตูนต่างๆเป็นของเล่นเป็นตุ๊กตา
ใช่
อันนี้เป็น sled นะคะของโอเคนซึ่งเป็นเครื่องเล่นอันหนึ่งในโซนนี้ด้วยนะคะเป็นรถไฟเหาะสนุกมากทุกคนต้องไปและต้องไปเล่นนะคะอันนี้คือสแตมป์ Frozen นะคะห้ามเอาสแตมป์ไปฉีกนะส่งจริงไม่ได้นะเขาให้เก็บสวยๆใช่สิสแตมป์จะแปะแล้วส่งไปรษณีย์ไม่ได้ว้าวว้าวซองเขาเป็นซองใสนี่ไงตัวสแตมป์อยู่นี่เนี่ยเขาไว้ให้เก็บสวยๆไม่ได้ใช้จริงต่อไปนะคะคือที่คาดผมเวลาไปดิสนีย์แลนด์นะคะเดินไปเดินมาเราก็จะเห็นใครต่อใครอะใส่ที่คาดผมนะก็จะมีหลายแบบมากเลย
จริงเหรอ
<laughs> สแตมป์ปั๊มไปแล้วค่ะ มีทั้งแบบเป็นหูมินนี่ธีมต่างๆนะอาจจะเป็นเจ้าหญิงก็ได้แต่เป็นหูมินนี่นะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบเป็นตัวตัวกลมๆที่แบบเราเลือกมาติดเองได้ด้วยนะใน World of Frozen นะคะโซนนี้ก็จะมีพวกนี้นะเอลซ่า อันนา ซึ่งดูนะคะเขาจะเป็นตุ๊กตาแบบถักๆสไตล์เมืองอารันเดลนะคะโอลาฟแล้วก็ลูกหิมะ คือน้องก้อนหิมะเล็กๆนะคะที่วิ่งเล่นได้เฌอแตมชอบอันไหนสุด
เฌอแตมชอบ
โอลาฟเหรอ
ตัวนี้สุดค่ะ
อันนี้น่ารักเนาะ จบไปแล้วกับโซน World of Frozen นะทีนี้เรามาดูของที่เราซื้อกลับมากันอันแรกนะคะที่แม่ซื้อแล้วแม่ประทับใจมากคือสิ่งนี้ค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าของแก๊ง
ตัดอันนี้ได้ไหม
Duffy and Friends นะคะซึ่งเขาใช้ได้3แบบหลายๆคนนะเวลาเดินในดิสนีย์แลนด์เขาชอบอุ้มตุ๊กตาไปด้วยจะตัวไหนๆก็ตามสำหรับอันเนี้ยเขาเป็นของแก๊งดัฟฟี่แม่ก็เอาตัวดัฟฟี่มาทดลองให้ดูกันค่ะ
วิธีแรกเราต้องทำตัวนี้ใส่ตัวนี้ค่ะ
กระเป๋าสะพายหลังดัฟฟี่ครั้งนี้เฌอแตมก็เอาตุ๊กตาไปเดินก่อนในนั้นนะคะเฌอแตมตัวไหนไปคะ
ลีนาเบลค่ะ
ไหนพาลีนาเบลไหนชิ
อันนี้คือลีนาเบลค่ะ
เป็นหนึ่งในแก๊งดัฟฟี่นะคะแล้วแต่งตัวเยอะมากแต่ว่าเวลาเอาไปแบบนี้แม่จะเอาเข็มกลัดนะคะติดรองเท้าให้ติดกับขาติดหมวกให้ติดกับหัวอะไรเงี้ยแล้วนี่นาเบลเขาจะมีแว่นขยายแม่ก็เข็มกลัดติดนะเพราะว่าถ้าไม่ติดอะเดินอุ้มไปอุ้มมารองเท้าหลุดหมวกหลุดได้นะคะนี่หลุดง่ายมากเลยแล้วกระเป๋าใบนี้ค่ะก็มาช่วยปัญหาการอุ้มพลุงพลังเพราะว่าพอเราให้น้องหมีนะคะสะพายเป้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็สะพายกระเป๋าอีกทีได้เลย ไหนลองยืนสิเดินไปไหนก็จะสบายๆนะคะมาดูแบบที่2กันแบบที่2ก็คือเอาสายออกจากกระเป๋าค่ะเราก็จะได้น้องหมีสะพายกระเป๋าอุ้มไป แบบที่3เอาน้องหมีออกจากกระเป๋า
แล้วเราก็สะพายกระเป๋าและทิ้งน้องหมี
เราก็ทิ้งน้องหมีถอดสายข้างหลังนี้นะคะเขาจะมีช่องเก็บเข้าไปในนี้แล้วก็ใส่สายยาวเข้าไปใส่ของเล็กๆน้อยๆสะพายไปเที่ยวได้แบบนี้น่ารักมากอ่ะต่อไปเฌอแตมค่ะไปได้ตุ๊กตาตัวนี้มาเราชอบมากที่แม่ตื่นเต้นคือทุกคนดูนี่นะ เป็นตุ๊กตาที่หนักมาก
หนัก 2.5 ปอนด์เลยค่ะ
อันนี้คือเป็นป้ายนะคะที่มากับตุ๊กตาตัวนี้คือข้างในอ่ะเขามีถุงทรายเขาบอกว่าใช้สำหรับคลายเครียด แม่ไม่รู้ว่าคลายเครียดยังไงพอเอาถุงทรายออกก็จะไม่หนักแล้วก็จะคือตุ๊กตาธรรมดานะคะแล้วอันเนี้ยที่เราไปเจอมีหลายแบบมากเลยนะมีโอลาฟด้วยมีดัมโบ้ด้วยนะคะ เฌอแตมก็เลือกตัวนี้มาแล้วที่สำคัญตอนเราไปซื้อเขาลด 50% ก็เลยได้น้องแมวมาลีมาค่ะคนนี้ชื่อว่าแมวมาลีเฌอแตมชอบแบบใส่ถุงทรายหรือไม่ชอบหรือชอบแบบใส่
ชอบแบบใส่ถุงทรายเขาเหมือนแมวตัวจริง
อ๋อชอบใส่ถุงทรายมากกว่างั้นเดี๋ยวก็จัดการใส่เข้าไปนี่ค่ะ ไม่ใช่ทรายแม่ว่าเป็นถั่วคลำคลำจากความกลมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นถั่วเขียวเปล่าแต่ถั่วเขียวก็ไม่น่าหนักขนาดนี้ไหมอ่ะอีกอันนึงที่เฌอแตมเลือกซื้อมานะคือที่มัดผม
ครูเอล่า
ครูเอล่าเดวิลนะคะเพราะว่าช่วงที่เราไปอ่ะเป็นช่วงวัน
ฮาโลวีน
ก็เลยจะมีข้าวของที่แบบสื่อถึงตัวร้ายต่างๆในการ์ตูนดิสนีย์นะคะเฌอแตมก็อยากได้มาเป็นที่ระลึกอันหนึ่งก็เลยเอาที่มัดผมครูเอล่ามา
ดูนี่นะคะ เราสามารถเอาของอะไรก็ได้ใส่ยัดเข้าไปในนี้ค่ะ
อ๋อเป็นช่องความลับเฌอแตมใส่ความลับไว้ในนี้สิรับรองแม่ไม่ดู
แล้วก็จะเป็น secret
แม่ไม่ดูแม่ไม่ดูความลับคนอื่น ต่อไปค่ะนี้เฌอแตมเขาก็เลือกซื้อมาอีกแล้วนะสิ่งนี้คือพวงกุญแจชิปกับเดลคนนี้ชื่อชิปหรือชื่อเดลแม่ไม่รู้แต่คนนี้เป็นคนที่จมูกแดง
เร็วเหรอแม่
หรอเดลหรอเขามีตุ๊กตาไล่ฝนคู่กันมาด้วยนะคะซึ่งพอซื้อปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะ
ฝนตกค่ะ
ฝนตกค่ะแม่จะเรียกว่าตุ๊กตาเรียกฝนดีกว่าอันเนี้ยต่อไปคืออันนี้ เป็นกล่องสุ่มค่ะคือเราจะไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรแต่ว่าทุกตัวจะมีความโผล่หน้าออกมาจากเต็นท์แล้วจะเป็นพวกตัวการ์ตูนในแก๊งดัฟฟี่ซึ่งแก๊งเนี้ยเขามีทั้งหมด7ตัวเราแม่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยน่ารักทุกตัวนั่นแหละตัวไหนมาก็ชอบปรากฏแม่ได้ตัวที่แม่ชอบน้อยสุด ก็คือน้องเต่า ซื้อกล่องสุ่มทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะแต่ก็น่ารักอยู่ดีนะคะหมดแล้วนะคะเราซื้อของกันแค่นี้เรามาดูของที่ได้จากโรงแรมกัน
ที่มัดผมโคล่าอยู่ในนี้ค่ะ
นอกจากโรงแรมเราได้ของจากอย่างอื่นอีกด้วยเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ตอนที่เราเช็คอินโรงแรมนะคะ อันนี้โรงแรม Disney Explorer Lodge นะคะเขามีแฟ้มเล็กๆให้แบบนี้ ซึ่งในแฟ้มนะเขาจะมี อันนี้คือให้เด็กๆไปหาที่สแตมป์ในโรงแรมนะเขาก็จะมีตามจุดต่างๆนะหน้าห้องอาหารหน้า kids club อะไรอย่างเงี้ย stamp hunt แม่ก็เห็นเด็กเล็กๆ วิ่งเล่นกันอยู่นะคะ เขาก็จะให้แผนที่โรงแรมนะคะ รายละเอียดโรงแรมและ shuttle bus ที่จะไปสวนสนุกนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับห้องอาหาร หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ในโรงแรม ตารางเวลาของกิจกรรมอะไรพวกนี้นะคีย์การ์ดนะคะ เราจะได้2ใบแบบนี้ แล้วดูซิ2ใบอ่ะเขาเอาลายมาต่อกันได้ เป็นมิกกี้กับมินนี่แต่งตัวเป็นนักสำรวจนะคะ ก็คือเข้าธีมกับโรงแรมนะ ซึ่งเวลาเราเช็คเอาท์ค่ะ เราก็คือเอาคีย์การ์ดไปบอกว่าเช็คเอาท์เขาก็จะเอาคีย์การ์ดเนี่ยไปเก็บ แล้วหยิบใบใหม่2ใบให้เรา เป็นที่ระลึก คือเราไม่ได้เอาใบที่เราใช้เป็นที่ระลึกนะคะ เขาหยิบใบใหม่ให้เลย น่ารักมาก ส่วนอันนี้เป็นบัตรเข้าสวนสนุก ถ้าดูแบบนี้ก็จะดูเป็นลายเฉยๆ ไม่ตื่นเต้นอะไร แต่ถ้าเรามาประกบกันเราไปกัน2คนอย่างนี้3คน4คน จะเป็นปราสาทฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ซึ่งในแต่ละใบนอกจากปราสาทแล้วจะมีตัวการ์ตูนบินบินบินอยู่ด้วยนะคะ อย่างอันนี้เป็นปีเตอร์แพนกับช้างดัมโบ้ ในห้องเขาก็จะมีสมุดเล่มเล็กๆพร้อมดินสอแบบนี้ก็เอากลับมาได้เฌอแตมก็ไปเขียนอะไรก็ได้ ในวันที่เราได้เข้าโซน World of Frozen น่ะ เราได้บัตรสวนสนุกแบบนี้
สวยมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าหลังๆนี้บัตรจะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ในวันนั้นเราได้บัตรนี้ค่ะ เอลซ่า อันนา คริสตอฟ โอลาฟ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะ เป็นกล่องใส่อุปกรณ์อาบน้ำ อันนี้มีแกะใช้ไปแล้วบ้างนะคะ ที่เราไม่ได้แกะใช้ก็คือที่โกนหนวดแปรงสีฟันเด็กเขาให้2อันนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันผู้ใหญ่เขาให้2อัน คือห้องนอนของโรงแรมที่ดิสนีย์เขาจะนอนได้ถึง4คนเลย เพราะว่าเป็นเตียง queen size 2เตียง สามารถนอนได้เตียงละ2คนนะพ่อแม่ลูก2เลยแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะวางสิ่งนี้ไว้ให้เราที่หน้าห้องน้ำค่ะ เราไปพัก2คืนเราก็จะได้2กล่อง แล้วครั้งนี้นะคะ เราได้ทำแบบสอบถาม ตอนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เดินออกทางประตูอ่ะก็จะมีพนักงานมาว่าให้ช่วยทำแบบสอบถามหน่อยเดี๋ยวจะมีของขวัญให้ เราก็เลยไปทำแบบสอบถามเป็นไงคะเฌอแตม
นานมาก
<laughs> นานพอสมควร เขาก็จะอ่านนะคะ แล้วให้เราตอบตอบตอบไป จนเสร็จเราได้ของขวัญมาคือ นี่เข็มกลัดชิปกระเดลนะคะ เขียนว่า nuts about you
Nuts about you.
แล้วก็ได้สติกเกอร์มา ที่รองแก้วนะคะ ที่แม่ชอบที่สุดคือเข็มกลัดน่ารักดี แล้ววันรุ่งขึ้นที่เราเข้าดิสนีย์อีกวันหนึ่งเฌอแตมก็เอาเข็มกลัดนี้ติดกระเป๋าเลย แล้วยังไม่พอค่ะ วันกลับที่สนามบินเราเจอการท่องเที่ยวฮ่องกงนะคะ มาขอทำแบบสอบถามอีก แม่ก็ไปทำแบบสอบถามอีก แม่ก็ได้ของรางวัลมาคือสิ่งนี้นะคะ เป็น magnet ติดตู้เย็น กลับมาถึงบ้านนะทางฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่ะมีอีเมลส่งมาให้แม่ทำแบบสอบถามว่าเราพอใจอะไรยังไงแค่ไหนเกี่ยวกับสวนสนุกแล้วก็โรงแรมนะแม่ก็ทำเสร็จ พอทำเสร็จเขาก็ให้รูป character ต่างๆ ยืนน่ารักอยู่หน้าปราสาทนะคะ ให้มาเป็นวอลเปเปอร์
ขอดูหน่อยค่ะ
สองรูปอยู่ในคอมพิวเตอร์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดกระเป๋าที่เรากลับมาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ เราจะมาทำให้ดูกันอีกนะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ